างกฎหมาย เขาให้ ผู้ที่มีคำร้องคำฟ้องหรืออะไรที่พบเห็นการกระทำที่ไม่เป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรม ในคืนวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราเห็นว่าการเลือกตั้ง เป็นการเลือกอย่างที่ ไม่สมควรจะเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราในระบอบประชาธิปไตย ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนคาดหมายว่าคาดหวังว่านะครับ เรื่องราวต่างๆในการเลือกตั้ง สมาชิกวุฒิสภา หกสิบเจ็ด นั้นจะเป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมเป็นไปตามกฎระเบียบของกกต.แต่กลับเป็นว่าในคืนวันที่ ยี่สิบหก เราพบเห็นการกระทำที่ไม่สุจริต การพกโพยเข้ามาใน สถานที่เลือกตั้ง การแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นพวกเดียวกัน นะครับการเดินทางมาด้วยรถตู้จำนวนมาก แล้วก็มาด้วยกันก่อนที่จะเดินทางมาก็ยังไปรวบรวมไปอบรมประชุมสัมมนาอยู่ที่โรงแรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นอยุธยาปทุมธานีนครนายกแล้วก็อีกหลายจุดในกรุงเทพ ผู้ สื่อมวลชนคงได้ทราบดีกันอยู่แล้วนั่นคือ เมื่อเราพบเห็นเหตุการณ์ เราก็คิดว่า กกต.แม้กระทั่งผู้อำนวยการการเลือกตั้งนายแสวงบุญมีทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุด มีความสุจริตเที่ยงธรรมให้ความเป็นธรรมฐานะที่เป็นคนจัดการเลือกตั้งแต่ว่า ตลอดเวลาทั้งคืนเลย ในการเลือกไม่เป็นไปอย่างที่ หลายๆท่านได้ทราบตลอดจนนำมาสู่คดีต่างๆมากมาย เวลาล่วงเลยมาอย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่าปีกับจะเข้าสามเดือนแล้วเรามองว่า ประชาชน ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่อาจจะมีกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งคณะใดคณะหนึ่ง ได้รับการ แต่งตั้งให้เป็นสมาชิกวุฒิสภาตรงนี้ผมว่าเราต้องนำความจริงมาปรากฏให้สาธารณชนได้ทราบว่าเรื่องราวทั้งหมดเหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเราเคยไปทวงถามที่หน้ากกต.มานับเป็นร้อยครั้งแต่ไม่เคย มีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันมาพูดมาจามาสื่อสารให้พี่น้องประชาชนรู้เลยในนามของกกต.เราจึงมองว่าเวลามันล่วงเลยมาตาม กรอบกฎหมายกำหนดแล้ว ความผิดมันปรากฏแล้วเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสำนวนที่กกต.ย้ำนักย้ำหนานะครับว่า